สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมคลิป random ในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้คลิป random จะมาทำในหัวข้อการงานค่ะ เป็นคลิปสั้นนะคะ วันนี้จะใช้ไพ่สองสำรับนะคะ ไพ่แสงสุขและไพ่ Self-Care ค่ะ Self-Care เราจะมาใช้ในตอนท้ายคลิปนะคะ เพื่อแนะนำจากเทวดานางฟ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือนะคะ จะมาแนะนำให้กับท่าน คลิป random ผู้อ่านจะบอกกับท่านอยู่เสมอนะคะว่าเป็นพลังงานโดยรวมไม่ใช่พลังงานของคนใดคนหนึ่งนะคะ อย่าอินอย่านอยกับหน้าไพ่ที่ได้เปิดขึ้นมา บางครั้งอาจจะตรงหรือไม่ตรงเลยก็ได้ หรือตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็ท่านใดที่คิดว่าผู้อ่านเปิดไพ่แล้วไม่ตรงไม่โดนกับท่าน ท่านสามารถเลื่อนผ่านคลิปไปชมคลิปอื่นๆได้นะคะ ท่านใดอาจจะชมเพื่อความบันเทิงอยู่เป็นเพื่อนผู้อ่านจนจบคลิป ผู้อ่านก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะคะ ค่ะ ก่อนอื่น ผู้อ่านจะขอสับไพ่ก่อนนะคะ ขออนุญาตครูครูอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาประจำตัวของผู้ที่เข้ามารับชมคลิปการงานในวันนี้ ขออนุญาตครูครูอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาประจำตัวของผู้ที่เข้ามารับชมคลิปการงานในวันนี้นะคะ ขออนุญาตสับไพ่ก่อนค่ะหน้าไพ่ที่ผู้อ่านเปิดให้ท่านเข้ามารับชมวันนี้ ท่านอย่านำไปเป็นการตัดสินในการใช้ชีวิตของท่านนะคะ เป็นการเปิดไพ่เป็นแค่แนวทางไกด์ไลน์บางครั้งอาจจะไปโดนคนใดคนหนึ่งก็ได้ โดนในเรื่องอย่างวันนี้เปิดเรื่องหน้าที่การงาน อาจจะไปโดนถึงการแนะนำ แต่ท่านจะเอาไป เพื่อใช้ตัดสินชีวิตประจำวันของท่านไม่ได้นะคะ ชีวิตเป็นของเราเป็นของท่าน ท่านตัดสินใจท่านจะทำอะไรก็ ใช้วิจารณญาณของท่านเองนะคะ ไม่เอาหน้าไพ่มาตัดสิน ไม่เอาหน้าไพ่มาตัดสินปัญหา นะคะ เป็นแค่ไกด์ไลน์เท่านั้น เดี๋ยวผู้อ่านจะเปิดไพ่จำนวน 5 ใบนะคะ เดี๋ยววันนี้จะลองวางไพ่แบบ ไม่ต้องจัดกันเยอะ ค่ะ พร้อมยังคะ เดี๋ยวผู้อ่าน จะมาอ่าน คลิป random ในหัวข้อการงานให้กับท่านที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ ค่ะ หน้าไพ่ที่ผู้อ่านได้เห็นนะคะ วันนี้ท่านที่เข้ามาชมคลิปวันนี้นะคะ มีความรู้สึกว่า ท่านจะได้รับข่าวดี อะไรสักอย่าง นอกจากจะข่าวดีแล้วเหมือนกับว่า เรื่องของงาน ท่านจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่านอยู่นะคะในตอนนี้ เมื่อก่อนการงานของท่านอาจจะเป็นงานที่ ท่านเคยผิดหวังมากับการงาน งานที่ท่านทำที่ผ่านมา ท่านมีความรู้สึกว่า ท่านไม่มีความสุขเลย ถ้าท่านมีธุรกิจของท่านเอง ท่านก็รู้สึกว่าตัวท่านเองยังไม่สามารถ ลงทุนกับ ธุรกิจของท่าน ได้เลย ท่านเคยคิดนะคะ ท่านเคยคิดที่อยากจะลงทุน อยากจะทำงานอะไรสักอย่าง ถึงแม้ว่า ปกติแล้วท่านจะมีงานประจำอยู่แล้ว ท่านอยากทำงานอาชีพเสริม ทำงานอดิเรก ท่านมีความคิดอยู่ในสมองอยู่ตลอดเวลาว่าอยากจะทำงานเพิ่มเพื่อหา รายได้ เพิ่มขึ้นมาจากงานประจำ เพื่อจะได้มี เงินเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ท่านคิดอยู่ตลอดเวลา บางครั้งท่านก็คิดอยากจะลงทุน ทำอะไรเล็กๆน้อยๆ ที่นอกเหนือจากงานประจำ มันอยู่แค่ความคิดค่ะ โอกาสเหล่านั้นมันไม่มีให้กับท่านเลย คิดจะลงทุน คิดจะทำงาน ก็ไม่สมหวังสักอย่าง ได้แต่คิด แล้วก็ที่ทำงานก็ท่านอยู่ที่ทำงานหรืออยู่ในสภาพแวดล้อมไหนใดๆก็แล้วแต่ที่ท่านไปทำงานอยู่ด้วยนั้น ท่านมักจะเป็นคนที่โดนเอาเปรียบอยู่เสมอ โดนเอาเปรียบจากเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยค่ะ โดนเอาเปรียบจากธุรกิจ ถ้าท่านเป็นเจ้าของธุรกิจ ท่านก็จะโดนเอาเปรียบจากคู่ค้า ท่านขายของ ท่านก็จะโดนเอาเปรียบอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าท่านเป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่มองโลกสวย เป็นคนมองโลกสวย อะไรก็ดีไปหมด เพราะด้วยความที่ท่านเป็นคนมีจิตใจที่ดีไงคะ พอตัวท่านเป็นคนมีจิตใจดี ท่านก็คิดว่าคนที่ท่านเจอ สถานที่ที่ท่านอยู่ ก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะมีจิตใจตรง หรือว่าจิตใจดีมากับท่าน แต่เปล่าเลยนะคะ คนที่ท่านร่วมงานด้วย คู่ค้าธุรกิจกับท่าน เขาไม่ได้มีความจริงใจกับเหมือนอย่างที่ท่านมีความจริงใจกับเขา เขาแค่เสแสร้งเพื่อผลประโยชน์บางอย่างกับตัวท่าน กับทรัพย์สินเงินทองของท่าน กับรายได้ของท่าน กับธุรกิจของท่าน แค่นั้นเอง เขาต้องการเข้ามาเพื่อที่จะเอาเปรียบ ไม่ได้มามีความจริงใจ ซึ่งผิดกับท่าน ท่านมีความจริงใจ ท่านมองโลกสวย ท่านมักโดนเอาเปรียบอยู่เสมอที่ผ่านมานะคะ ท่านก็เลยมีความรู้สึกไม่มีความสุขเลยกับงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นท่านทำงานอยู่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง หรือท่านเป็นเจ้าของกิจการเอง ท่านมีความรู้สึกไม่สบายใจมาตลอดเลย เพราะว่ามีแต่คนเอาเปรียบ ไม่มีความซื่อตรงกับท่าน แล้วอีกอย่างหนึ่ง การงานที่ผ่านมา โอกาสดีๆที่เข้ามาน่ะ ท่านจะได้แล้ว แต่ท่านก็มักจะเสียโอกาสเสมอ บางครั้งงานที่ท่านทำน่ะ ท่านก็เสียเงินไปโดยไม่ทันตั้งตัว ไม่ทันคาดคิดว่าเงินที่เราได้มาจากการทำงาน มันเสียไปโดยไม่ได้ตั้งใจหลายๆครั้งแล้ว ท่านสูญเสียเงิน แล้วก็บางครั้งโอกาสการเงินของท่านที่จะได้เข้ามา ใกล้แล้วเนี่ยทำอะไรไปสักอย่างโปรเจกต์จะผ่าน หรือทำงานบางอย่างจนถึงเป้าแล้ว คาดว่าจะได้เงิน แต่เงินก็ไม่เข้ามาท่านก็ไม่ได้ ด้วยความไม่ตั้งใจ แล้วก็ด้วยความไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยกับเงินที่ท่านจะได้มาแล้วก็สูญหายไปโดยกระทันหันนะคะ ไม่ได้มาโดยกระทันหัน ตอนแรกก็คิดว่าจะได้แล้ว กลับกลายเป็นไม่ได้ หรือไม่ก็ท่านอาจจะเสียเงินไปกับอสังหาริมทรัพย์ อย่างเช่นบ้านรถที่ดิน อย่างเงี้ยค่ะ แต่สิ่งเหล่านี้ที่ท่านสูญเสียไปน่ะ มันเป็นสิ่งที่ดี เสียเงินไปแลกกับสิ่งเหล่านี้เข้ามานะคะ พวกอสังหาริมทรัพย์อะค่ะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ต่อไปในอนาคต เงินที่ท่านได้ไปแลกมาแล้วได้สิ่งเหล่านี้มา ต่อไปสิ่งเหล่านี้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของบ้านและที่ดินนะคะ ก็สามารถที่จะทำให้ท่านน่ะมีความมั่นคงต่อไปในข้างหน้าได้ ในภายภาคหน้านะคะ ท่านจะทำธุรกิจพวกนี้ หรือว่ามีสิ่งเหล่านี้ในภายภาคหน้าจะทำให้ท่านน่ะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินได้นะคะ หรือบางท่านตอนนี้ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ โลกในปัจจุบันนี้เป็นโลกของออนไลน์ เป็นโลกของเงินในอากาศ ถ้าท่านตกยุคหมายถึงไม่สนใจในเรื่องของออนไลน์ ไม่สนใจของเรื่องโซเชียล โอกาสมันหายไปโดยที่ท่านน่ะจะย้อนกลับไปมันก็เสียดายได้นะคะ แต่ถ้าท่านใดที่ทำอยู่กับเรื่องราวของพวกนี้ ทำธุรกิจออนไลน์ ทำโซเชียลนะคะ เราใช้วิธีเรียนรู้ไปค่ะ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆทำ แล้วงานพวกนี้นะคะ จะทำให้ท่านมีความมั่นคงต่อไปในข้างหน้าได้ ถ้าตอนนี้ท่านอายุยังไม่เยอะ ท่านเริ่มต้นจากงานพวกนี้ งานพวกนี้สามารถทำให้ท่านมีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือไม่ก็ ทำไปจนท่านน่ะ เกษียณอายุก็ได้ อาจจะเป็นลักษณะของอาชีพเสริม เพราะตอนนี้ท่านอาจจะมีงานประจำอยู่ ท่านก็ทำงานพวกนี้เป็นอาชีพเสริม อาชีพเสริมเหล่านี้ล่ะค่ะ ทำไปเรื่อยๆ ศึกษาไปจนท่านมีความชำนาญ แล้วก็รู้เกมของงานที่ท่านทำ พอท่านมีความชำนาญ มีความเชี่ยวชาญ ธุรกิจเสริมเหล่านี้ของท่านอาจจะเป็นธุรกิจ ที่ต่อยอดทำให้ท่านทำไปจน เมื่อท่านเกษียณแล้วท่านก็สามารถ มีรายได้มีความมั่นคงกับธุรกิจนี้ได้ค่ะ ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปวันนี้แล้วก็ทำงานอยู่ เกี่ยวกับออนไลน์นะคะ ผู้อ่านมองจากหน้าไพ่คิดว่าธุรกิจนี้ เป็นธุรกิจที่ดีที่ปัง ให้กับท่านได้นะคะ ยินดีด้วยนะคะ สำหรับหน้าไพ่ในวันนี้ งานที่ผ่านมาเราจะเจอปัญหาอะไรมากมายก็แล้วแต่ แต่ขอให้ท่านอยู่กับ งานปัจจุบันแล้วก็ เหมือนตามหน้าไพ่นี้ก็คือส่งเสริมเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์ค่ะ ท่านทำไปเถอะค่ะ ผู้อ่านคิดว่า งานนี้เป็นงานที่ทำให้ท่านสามารถมีความมั่นคงไปจนเกษียณอายุได้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ คลิปการงานก็ จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ไพ่ self care เทวดานางฟ้า ครุครูอาจารย์จะแนะนำ ผ่าน ไพ่ self care ให้กับท่านว่าอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องของ การงาน ลองดูว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะแนะนำอะไรให้กับท่านบ้างนะคะ เราจะใช้ไพ่ self care 3ใบนะคะ เดี๋ยวผู้อ่านขออนุญาตสับไพ่สัก นิดนึง อย่างที่บอกค่ะ ไพ่นี้ชุดนี้น้องจะเป็นไพ่ที่มีความบอบบาง เจอนิดนึงก็ปลิวแล้วค่ะ เดี๋ยวผู้อ่านจะขอสับนิดนึง เพราะว่าไพ่เขาบางมากค่ะ เราใช้วิธีการเลือกเอานะคะ สุ่มเอาค่ะ 3 ใบนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา ถ้าสับไพ่เยอะมันก็จะเสียเวลาการรับชมของท่าน เอาใบหน้าเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านความหมายของไพ่กันว่า เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ จะแนะนำอะไรให้กับท่านได้บ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ นี่ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะแนะนำให้กับท่านอะไรบ้าง ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบที่50 Sweet Treat ไพ่แนะนำให้ท่านรับประทานอะไรที่มีรสหวาน มันจะได้เพิ่มพลังงานให้กับชีวิตท่านได้เหมือนกันนะคะ ให้กินอะไรที่หวานๆค่ะ แต่นะคะ ผู้อ่านขอเตือน ท่านใดที่เป็นเบาหวานก็ไม่ควรเชื่อ <laughs> ในสิ่งเหล่านี้นะคะ ต้องดูสภาพร่างกายของเราด้วย แล้วก็บางท่านที่ทานของหวานได้ก็อย่าทานเยอะ เพราะเดี๋ยวจะเป็นอันตรายกับสุขภาพ เดี๋ยวโรคเบาหวานจะตามมานะคะ อาจจะทานได้นะคะ แนะนำทานได้นิดๆหน่อยๆค่ะ อย่าทานเยอะค่ะ ต่อไป มิวสิก อันนี้แนะนำได้เลยว่าทำได้ทุกคน ก็คือ มิวสิก ก็คือดนตรี ให้ท่านผ่อนคลายกับดนตรี อาจจะร้องเพลง หรือไม่ก็เล่นดนตรีบางอย่าง หรือไม่ก็ฟังดนตรีที่ท่านชอบ แล้วก็มีความรู้สึกฟังแล้วเราชอบ เรามีความรู้สึกดีๆ ก็ให้ไพ่แนะนำให้ฟังดนตรีด้วยนะคะ ต่อไป Watch a movie Watch a movie ก็คือ ให้พักผ่อนด้วยการดูหนัง ดูซีรีส์เกาหลี บางคนชอบซีรีส์นะคะ บางคนก็ชอบดูหนัง โบราณ หนังฝรั่ง หนังสู้รบกันหรือซีรีส์เกาหลีที่ท่านชอบก็ใช้เวลามาดูหนังบ้าง อย่าทำงานหนักจนเกินไป มันจะทำให้สมองเราตึงเครียดนะคะ ไพ่ก็แนะนำให้ดูหนังผ่อนคลายค่ะ ให้ผ่อนคลายค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การอ่านไพ่การงาน ก็ได้จบลงแล้ว สิ่งไหนที่ดี สิ่งไหนที่ท่านคิดว่าดี สิ่งไหนที่ท่านคิดว่าชอบก็ให้นำกลับไปได้เลยนะคะ ส่วนสิ่งไหนที่ผู้อ่านได้อ่านไปแล้ว ท่านไม่ชอบ ท่านไม่โดนใจ ทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะคะ ไม่ต้องนำกลับไป และท่านสามารถเขียนความคิดเห็นใต้คลิปได้นะคะ ผู้อ่านจะอ่านทุกข้อความค่ะ สามารถแนะนำได้ แล้วก็อยากให้ทำคลิปแบบไหนก็แจ้งมาได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมคลิปมาจนจบ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ